สวัสดีค่ะ วันนี้ยาตาก็จะพาไปชมผักหวานป่าที่ปลูกโดยไม่รดน้ำมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งโน่นนะคะ ก็เคยอัปเดตให้ดูครั้งหนึ่งแล้ว คราวนี้เราไปดูว่าเวลาเขาได้รับน้ำฝนแล้วเขาจะเป็นยังไงนะคะ เราก็ไปชมกันได้เลย อันนี้คือสภาพทั่วๆไป อันนี้เป็นต้นที่หนึ่งนะคะนี่ก็ใบเขาเขียวชอุ่มดีนะคะ ยิ่งได้รับน้ำฝนแล้วยิ่งเติบโตนะคะอันนี้เป็นต้นที่สองกับต้นที่สามนะคะนี่ก็ถือว่าเจริญเติบโตได้ดี หลังจากที่เขาไม่ได้รับน้ำฝนมาเป็นเวลานาน พอเข้าหน้าฝนมาเขาก็เริ่มที่จะเติบโตแล้วนะคะ พุ่มนี้เรามาดูตรงโคนต้นของเขาเห็นไหมคะ มีอยู่ประมาณห้าหรือหกต้นนะ มีต้นโตๆนี่อยู่ต้นหนึ่ง นอกนั้นก็จะเป็นต้นเล็กๆนะ ในหลุมนี้ใส่ประมาณห้าเมล็ดเลยนะคะ เนี่ยพอเขาแตกออกมา แต่จะมีต้นใหญ่จริงๆอยู่ต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยแต่ก็โตทุกต้นนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่สองนะคะ ก็มีอยู่ประมาณสามต้นนะคะ เพราะว่าตอนหยอดเมล็ดครั้งแรกนี่ใส่ลงไปสามเมล็ดเลยนะคะ เนี่ยตรงนี้เหมือนกับเป็นต้นที่สองนะคะ อันนี้ก็ยังถือว่าเจริญเติบโตได้ดีนะส่วนต้นนี้นะคะ ก็ปลูกพร้อมกันเหลืออยู่ต้นเดียวนะคะ ยังไม่โตคิดว่าปีนี้คงจะแตกกิ่งกระโดงขึ้นมานะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นที่สามนี่นะคะ รู้สึกปลวกจะมาทำรังใส่แล้วนะคะ มีอยู่ประมาณสามต้นนะคะเนี่ยในบริเวณนี้จะมีผักหวานอยู่ทั้งหมดสี่ต้นนะคะ แต่ต้นที่สี่นี่ถือว่าไม่นับนี่คือบริเวณรอบๆของเขาเป็นต้นมะขามเทศ แดดรำไรนะคะ แดดจะส่องไม่ถึงตอนเช้าก็จะเป็นรำไรเนี่ยนะคะเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะคะ แดดก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ ตลอดทั้งปีนะ ก็เลยเป็นผลดีว่าไม่ต้องรดน้ำนะคะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ จะอยู่ข้างบ้านหญ้าถางไปนะคะ ถางหญ้าไปแล้ว ทีนี้ก็ปล่อยให้หญ้าคลุม ส่วนมากก็จะเป็นพวกเถาวัลย์นะ จะไม่เอาออกนะ เขาก็จะคลุมผักหวานป่าอยู่อย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย อย่างต้นนี้ แต่ใบเขาก็เขียวแล้วก็เจริญเติบโตดีด้วยนะคะ ในขณะที่มีกิ่งไม้ใบไม้คลุมอยู่ แล้วก็แตกกิ่งกระโดงขึ้นมาด้วย นี่เห็นไหมคะ กิ่งกระโดงของเขา ตัวนี้จะอยู่ใต้ต้นตะขบ แต่ว่าหญ้าสางตอนล่างของตะขบออกให้เขาโปร่งนะคะ ตอนนี้จะโปร่ง เมื่อก่อนนี้ใบตะขบจะคลุม กิ่งตะขบจะคลุมลงมาหมดเลยนะคะ ก็แดดก็จะส่องไม่ค่อยถึงนะ เนี่ย อย่างต้นนี้นะคะ อยู่ติดกับต้นตะขบเลย แต่ก็จะมีพวกเถาวัลย์มีไม้พืชต่างๆที่คลุมอยู่ทั่วนะ อยู่บริเวณที่สูงนะ นี่ก็อีกเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ จุดนี้หญ้าจะไม่ดายหญ้าออกนะคะ เพราะว่าดินเขาระบายน้ำได้ดีอยู่นะ ก็จะให้รกอยู่อย่างนี้นะ จนกว่าจะถึงหน้าแล้ง แล้วก็ให้ต้นไม้เขานี่ตายคลุมลงไปเลยนะ ผักหวานป่าก็จะโตต่อนะ อันนี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ จุดนี้สูงต้นที่โตสุดก็เกือบจะสองเมตรแล้วนะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้นะคะ เนี่ยเติบโตได้ดีมากนะ มุมนี้นี่ผักหวานป่าจะใบโตใบเขียวนะ ที่รกๆหญ้าอยู่เนี่ย นี่เห็นไหมคะ หญ้าถ่ายให้ดูนะ บริเวณนี้ก็จะเป็น เถาวัลย์ ส่วนมากก็จะเป็นเถาวัลย์เยอะนะคะ เนี่ย หญ้าจะไม่เอาออกนะคะ จะเอาไว้อย่างนี้เลย แล้วผักหวานพวกนี้ก็ไม่เคยรดน้ำนะคะ จะได้รับน้ำครั้งเดียวก็ตอนหน้าฝนนี่แหละนะ ก็รับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงหมดฤดูฝนไปนะ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ วันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคงจะเกิดประโยชน์อยู่บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ